มาแล้วค่ะดราม่าซีนวันนี้นะคะมากับผู้หญิงที่ประชาชนชาวไทยรักที่สุดนะคะแล้วเธอก็ดังที่สุดด้วยแต่ดังแค่ไหนดราม่ามันตามติดขนาดนั้นเลยนั่นก็คือน้องลิซ่าลาลิสาหรือว่าลิซ่า blackpink นั่นเองวันนี้แอดจะเอาความจริงมาฟาดกันแบบไม่ยั้งเลยว่าสรุปเกาหลีใต้เนี่ยเขารักลิซ่าของเราแล้วหรือยังหรือว่าแอบเป็น hater แบบเนียนๆกันแน่อุ๊ยแอบจับได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นซิซิเตรียมตัวกันให้ดีเลย วันนี้จะมาฟาดทั้งแฟนคลับเกาหลี และแฟนคลับชาวไทยที่แอบเป็น hater ด้วยนะ แต่ละเรื่องนี่แม่ๆต้องอุทานว่าแซ่บจริงๆ อ่ะเริ่มจากมุมรักๆเบาๆ soft ๆก่อนละกันนะคะ คือลิซ่าเนี่ยไม่ใช่แค่สาวไทยที่มาเต้นเพลงเกาหลีเท่านั้น แต่ว่าน้องคือเทพธิดาแห่งท่าเต้นนะคะ หรือว่า Queen of Dance เลยท่าแรปท่าเดินสายแฟชั่น โอ้ยฟาดทุกสายตาจริงๆ อย่างท่า Money เนี่ยใครเห็นต้องบอกว่า oh my god นะคะจุปากเลย ส่วนแฟนเกาหลีที่เคยด่าก็ต้องกราบเลยค่ะ บอกว่าเธอก็จะเก่งเกินไปแล้วนะ ซึ่งสไตล์เฉพาะตัวของน้องนะไม่ว่าจะเป็นลุคผมดำบ้างผมทองบ้าง แต่ต้องมีผมหน้าม้าแบบนี้ ใครเห็นก็ชื่นชอบนะคะ คราวนี้มีคนรักเนาะมันก็ต้องมีคนเกลียด มันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญของโลกใบนี้ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเอ็นดูลิซ่าค่ะ เพราะแน่นอนเหตุผลเนี่ยเราเห็นชัดมาจากดาวอังคารเลย เพราะว่าน้องน่ะเป็นต่างชาติ คราวนี้ K-pop เนี่ยต้องเกาหลีล้วนๆใช่ไหม ยิ่งถ้าย้อนไปเมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย บางคนก็ขมวดคิ้วเลยนะคะรวมไปถึงเรื่องสไตล์เพลงด้วย คือลิซ่าเนี่ยโกอินเตอร์เป็นสากลเต็มตัวและ แฟนเกาหลีก็แบบอุ๊ย เพลงอะไรอ่ะ ไม่คุ้นเลย ไม่ชอบเลยอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าคุณแม่ลิซ่าก็ฟาดแบบเต็มที่แบบว่าไม่สนคอมเมนต์กันเลยทีเดียว
สวยมาก
และข่าวเด็ดที่ลิซ่าเคยพูดว่าเกาหลีคือบ้านของฉัน บางคนก็ได้ยินแล้วแบบฮะมันยังไงกันนะแต่เอาจริงใครทำงานหนักขนาดนี้นะคะลิซ่าจะทำอะไรก็ได้มีบ้านอยู่ที่ไหนก็ได้ ใครจะห้ามได้ใช่ไหมคะซิขา
เพิ่งจะมีซาแซง เป็นครั้งแรก ก็เลยกลายเป็นว่าเริ่มกังวลแล้ว
อ่ะคราวนี้มาฟาดแฟนคลับกันบ้างนะคะ บางคนเห็นลิซ่าโชว์ทีไรเนี่ยอวยจนลืมตัวซื้อทุกอย่างแบบโซเอาทุกสิ่งแบบนี้นะคะ ถือว่าฟาดแบรนด์ทุกชิ้นทุกแบรนด์จริงๆ บางคนก็โพสต์ว่ารักลิซ่าต้องทำตามทุกอย่างแหมบางทีเราก็อาจจะต้องมีสติกันบ้าง เพราะคนที่เห็นแล้วก็มีความหมั่นเนาะหมั่นทรงหมั่นไส้อิจฉาก็มี แล้วก็แน่นอนค่ะดราม่าเกิดทุกที่บนโซเชียลบางคนรักลิซ่าแต่บางคนแกล้งรักลิซ่าก็มีนะคะ บางคนรักตามกระแสก็มี โอ้โห มันเป็นความรักที่หลากหลายรูปแบบแล้วก็ยากจะดูออกมากๆเลยนะ แล้วถ้าถามกันตรงๆว่าเกาหลีเนี่ยเอายังไง เวลาที่ผ่านมาน้องลิสก็อยู่ในเกาหลีนานๆโปรโมทให้หลายอย่าง เกาหลีรักลิซ่าแล้วหรือยังนะคะ ถามแบบตรงๆฟาดๆเลย ก็ต้องบอกว่ารักค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ความรักทั้งหมดนะคะ บางคนเนี่ยรักสุดหัวใจขอเป็นลิลลี่เต็มตัวเลย เพราะว่าทักษะความสามารถแฟชั่นของน้อง แต่บางคนก็ยังแอบเกลียดอยู่เนียนๆนะคะ เพราะว่ารักไม่ลงไปไหนเนี่ยก็บอกว่านี่คือศิลปินชาวไทยที่อยู่เกาหลีอะไรแบบนี้ รวมไปถึงเพลงของเธอมันก็สากลจนเกินไป แถมเพลงเธอไม่ใส่ภาษาเกาหลีอีกเนาะนี่แหละ ความรักกับความเกลียดเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากๆ เหมือนจะมีเส้นบางๆอยู่จี๊ดเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งถามว่าบทเรียนจากลิซ่าคืออะไร บทเรียนคือคนดังไม่ว่าไทยเกาหลีหรือที่ไหนก็ต้องเจอทั้งรักและเกลียดแบบนี้นะคะ แต่ว่าลิซ่ายังยืนหยัดค่ะทำงานหนักเหมือนร้อนเงินเหมือนเป็นหนี้นะคะ แต่จริงๆก็คือขยันสุดรวยสุดไม่รู้เอาเงินไปทำอะไรหมดนะ ก็ปล่อยให้ผลงานเนี่ยฟาดแทนตัวเองไป ซึ่งแฟนคลับก็อวยสุดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพี่กระเทยอะไรอย่างนี้ ก็ส่องกันจนตาแฉะ ส่วนเกาหลีก็เหมือนเดิมมีทั้งรักทั้งเกลียดนะคะ แต่สุดท้ายแล้วไม่ว่าคนที่รักหรือเกลียดก็ต้องยอมรับในตัวลิซ่า เพราะว่าความสามารถและความดังเนี่ยมันฟาดเข้าเต็มตาจริงๆ ซึ่งแอดก็ไปแอบฟังบนโลกโซเชียลเกาหลีมา บางคนก็บอกว่าลิซ่า she is queen เธอใช่ queen หรอนะ บางคนก็บอกว่า why she take over spotlight นะคะทำไมแบบเธอต้องแบบอยู่ที่ไหนก็หิวแสงตลอด เอาแต่แสงไปอะไรแบบนี้ แฟนคลับไทยก็กรี๊ดนะคะ แบบโอ้โหแซ่บมาก ยิ่งเกาหลีเขาฟาดเนี่ย เราก็ยิ่งเมามันในอารมณ์นะ มันก็เลยเกิดเป็นกระแสความรักความเกลียดแล้วก็การปกป้องน้องขึ้นมาแบบนี้ ซึ่งก็จะดูเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับลิซ่านะคะ อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
Yeah, I always carry my
สรุปสั้นๆฟาดๆเลยถามว่าเกาหลีรักลิซ่าไหมจริงๆก็รักแหละเพราะว่าระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องยอมรับในความสามารถเนาะแล้วน้องก็ทำหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการพูดภาษาเกาหลีจนเหมือนสำเนียงบ้านเกิดไปแล้วนะจนทำให้ใช้ชีวิตง่ายๆในเกาหลีนะแล้วก็เพื่อนดาราทั้งหลายเนี่ยก็รักแล้วก็เขาเรียกว่าพันธมิตรเยอะนะที่สำคัญยังคงเป็นราชินีนะทั้งในแง่ของ
shower.
K-pop ก็ยังใช่ทั้งในแง่ของแม่สายอินเตอร์ก็ยังใช่ เพราะว่าทำงานหนักจริงๆ
We went to the museum and we got
ถ้าใครนะคะยังคงสงสัยในตัวว่าเอ๊ะลิซ่ายังจะเป็นที่รักของเกาหลีใต้หรือเปล่า มีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับลิซ่าอีกนะ โดยเฉพาะในฝั่งของเกาหลี ผลงานที่ผ่านมาเวลาที่ผ่านมาเป็น 10 ปีเนี่ย เปลี่ยนอะไรนะเขาเรียกว่าแดนโสมได้หรือเปล่านะที่กับความรักที่มีต่อลิซ่าก็ลองคอมเมนต์กันมาดูว่าอ่ะอยากดูอีกนะคะ แล้วเดี๋ยวแอดจะทำให้ดูกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะ ส่วนใครคิดเหมือนคิดต่างไงก็คอมเมนต์ไว้ละกัน ทุกคนอยู่กับดราม่าซีนนะคะ ดราม่านี้ใหญ่ระดับจักรวาลจริงๆ เป็นดราม่าอินเตอร์นะ วันนี้ไปละ บ๊ายบายจ้า
Ooh, I want to go to Egypt.